เขาถามเราไหม
ไม่ถามไม่ได้บอกบอก
อ๋อเราไม่ถามแล้วเราขายบัญชีให้เขาพี่เอาบัญชีผมมาทำอะไรอะไรถามไหม
ไม่ได้ถามเขาเพื่อนบอกอะไรเปิดบัญชีไม่มีกฎหมาย
ฮะ
ว่าผิดกฎหมายเราไปเปิดบัญชี จ้างเปิดนะ
รับจ้างเปิดมันผิดกฎหมายบอกว่าไม่ผิด
เพื่อนบอก
รับจ้างเปิดบัญชีมันผิดกฎหมาย เอาบัญชีให้คนอื่นใช้อ่ะ ไม่ผิดได้ไงมันผิดกฎหมายนะ
ดีเนี่ยเดี๋ยว ตำรวจไซเบอร์จะพาไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อออกหมายจับ คนที่เขารับเรื่องแจ้งความไว้
เจ้าถูกอ่ะ
ของเราที่ไปถูกมาสอบปากคำเหมือนกัน
เขาสอบปากคำไว้แล้วเจ้าทุกข์ เนาะ
เขาจะเอาค่า
เราจะแจ้งให้ญาติทราบ เมียลูกเมียพ่อแม่คนไหนก็ได้แล้วแต่
ผู้ชาย
ได้ ไป
นี่ ส่งชื่อเลย
ไปไหน